สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับคือออโต้แกลเลอรี่ก็คันนี้นะครับก็จะเป็น wide body อีกหนึ่งคันนะครับต่อจากคันสีดำที่ลงไปคลิปที่แล้วนะครับ เป็น XLT เหมือนกันนะครับ wide body kit อย่างนี้นะครับลูกค้า แต่งได้ทุกรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 4 ประตูนะครับ XL Plus XLT Ranger Wildtrak นะครับ X4 Limited อะไรอย่างเงี้ยครับแต่งได้หมดนะครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับทำสีรอบคันเลย เป็น สีเทานะครับเป็นสีเทาแลมโบ ก็นี้นะครับฝากระโปรงนะครับก็ฝากระโปรงตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ มีตัวระบายความร้อนนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ชุดนะครับก็ F150 นะครับ body kit นะครับไฟก็จะเป็นไฟ2ชั้นแบบนี้นะครับ นี่ใหญ่ๆ ตัวถังก็ขยายอย่างนี้แล้วก็ตัวกระจังหน้าครับ อันนี้ลูกค้าก็เลือกกระจังหน้าเป็น สีเทาสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟ LED 3 จุด ไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น LED นะครับ เป็น 5 เม็ดแบบนี้ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดนะครับตัวนี้ก็มีหูลากนะครับสีแดงให้ด้วย เหมือนกันเลย ซุ้มล้อนะครับตัวนี้นะครับก็จะมี ไฟให้นะครับเป็นไฟเลี้ยว ซุ้มล้อนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะต้องบอกว่าไม่ใช่ลูกค้าสิต้องใช้คำว่าเจ้าของร้านนะครับแล้วก็แก้มนะครับตัวนี้นะครับแก้มตัวนี้ก็ เจาะรูไว้นะครับรูระบายความร้อนได้จริงนะครับแล้วก็มีไฟ เดี๋ยวพามาดูที่ล้อนะครับ ล้อนะครับก็เป็นล้อ HOSTILE นะครับก็ ขนาด 20 นะครับก็รัดด้วยยางนะครับ305 55 R20 ล้อเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับออฟเซ็ต -44 นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า สวยงามนะครับแล้วก็หายากทีเดียวคันนี้ ได้ทำการยกด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวก็พาไปดูคันนี้นะครับใช้โช้คนะครับของซีมานะ เป็น sub tank นี่อีกอย่างนะครับ คันนี้ก็ติดไฟบาร์เพิ่มนะครับนี่ LED light bar นะครับ แต่รถคันนี้นะครับใช้บันไดเดิมนะถ้าท่านใดชอบแบบนี้ก็แจ้งได้นะครับ กันสาดนะครับแล้วก็ roll bar เหล็กนะครับ Hamer นะครับทรง Warrior นะทรงนี้ เหมาะกับรถใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ติดสติกเกอร์เพิ่มด้วยคำว่า Raptor นี่ มีไฟเบรกไฟถอยเนาะ ครบเลย แดดก็จะแรงนิดนึงนะครับก็อาจจะมีการสะท้อนนิดนึงนะ ให้ชมล้ออีกทีหนึ่ง ล้อสวยมาก นี่เดี๋ยวก็ให้ดูฝาถัง นะครับ ฝาถังเดิมก็ยังอยู่นะ นี่ทำสีด้วย ไฟท้ายนะครับก็เป็น LED นะครับแล้วก็ตัวครอบฝาท้ายนะครับคันนี้ก็ใส่ กล้องนะครับนี่ฝังที่โลโก้ด้วย นะครับ กันชนท้ายก็ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับของ King Car นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดง นะครับตัวนี้สามารถเพิ่มได้นะเพิ่มบอลล่าก็ได้เพิ่มไฟถอยก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอให้ดูงาน ดูนะครับ ต้องบอกเลยว่า เก็บงานเนี้ยบเลย นี่นะครับ ให้ดูอันนี้โช้คเป็นแบรนด์ไทยนะ ซิกมาซีมานะครับ ท่านใดจะใช้แบรนด์นี้นะครับแต่งแบบนี้หรือ จะเปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender ล้อใหญ่ขนาดไหนนะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ ยังไงก็ยินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับ เบอร์โทรนะครับหรือยิง add ไลน์มาได้เลย โทรมาสอบถามพูดคุยหรือท่านใดออกรถไปแล้วต้องการแต่งอย่างนี้นะครับก็ยินดีบริการเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะมีรถสวยๆรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ